แบ่งขายที่ดินนะครับสำหรับพัฒนาโรงไฟฟ้านะครับ บางส่วนนะฮะ
你会和我抱拥，歪声痛痛，你会张开我的笑容。
ขวามือนะครับ ขวามือเนี่ยจะเห็นว่าที่ดินว่างเปล่าอยู่นะครับ แล้วก็มีเสาส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี นะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ย ผมจะแบ่งขายบางส่วนนะครับให้กับนักลงทุนนักพัฒนาโรงไฟฟ้านะครับที่จะเข้ามาจอยนะครับ เพราะว่าสายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี เนี่ยมันรองรับได้เยอะมากนะครับ ในการทำโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามีสายส่งขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี รองรับนะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีแนวความคิดที่จะมาจอยโปรเจกต์นี้นะครับ ก็เรามีที่ดินเปล่าว่างเยอะแยะนะครับ ในพื้นที่โครงการเรานะฮะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ มาแบ่งซื้อที่ดินไปพัฒนานะครับ พื้นที่เรามันมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มีทั้งเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำนะฮะ แล้วก็มีทั้งโซลาร์ฟาร์มนะครับ ดังนั้นพอมันมีทั้งโซล่ามีทั้งเขื่อนนะครับ มันก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งพื้นที่ในเมืองเมืองนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งรีสอร์ทร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟโรงโรงแรมนะครับ เราก็จะค่อยๆพัฒนาไปทีละ step ทีละ step นะครับ ตรงนี้คือ Power House Power House จะอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ปล่อยน้ำไปที่แอ่งนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม อืม ถ่ายรีสอร์ทนะ อืม
หน้าหน้ามืดลง
แต่มันมืดมัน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 ย้อนแสง
อ๋อ ย้อนแสง
ย้อนแสง
จุดจุด Power House อยู่ฝั่งนี้ปล่อยน้ำโซนตรงนี้เราก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเจ้าของร้านไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวจะซื้อน้ำให้หน่อย
น้ำเขาบอกเขาซื้อน้ำเดี๋ยวจะคลิปสักสองนาที
ตรงนี้ก็เป็นโซนแหล่งท่องเที่ยวอีกโซนหนึ่งของโครงการเขื่อนเรานะครับ นี้ก็มาพร้อมกับทีมงานนักลงทุน ทีมงานนักลงทุนเยอะแยะเลย
ท่านดอกเตอร
อ๋อ สปอนเซอร์ครับเหรอ
ประชาชนก็มาท่องเที่ยวนะครับ ครับแก่งเซเซบ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ลึกๆข้างในก็จะมี นำรถเข้าไปจอดนะครับ จอดล้างก็มี เป็นแผงขายอาหาร
มีแต่คันมันคันบ่ใส่ อันนี้ ถือย่างก็ไปเล่น
เอาน้ำปะ เอาไหมยิบเอารถ
คิดยังไง จริงๆต้องถามว่า
วันวัน วันมาเอาน้ำให้หลาน
หมู่บ้านเรา บ้านเราสลึงเรา
ดังนั้นใครนะครับที่สนใจนะครับมาร่วมเติบโตไปพร้อมกับเรานะครับ ก็ มาซื้อที่ดินไปนะครับ แบ่งขายนะฮะ จะเอาโซนไหนโซนพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เอาไปนะครับ จะเอาโซนที่เป็นโรงไฟฟ้าก็เอาไปนะฮะจะเอาโซนที่เป็นล่องแก่ง เอ ที วี โรงแรม ร้านอาหาร รีสอร์ทก็ว่าไปนะครับ พื้นที่ตรงนี้มัน หลายพันไร่นะครับ ในพื้นที่สัมปทานเรานะครับ ก็ถือว่าเปิดโอกาสแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้ามา ช่วยกันพัฒนาโครงการนะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรงสาละวันนะครับ ที่ดินตรงแปลงนี้เนี่ย น่าลงทุนมากนะครับ สำหรับการพัฒนาโครงการในหลายๆโครงการนะครับ สวัสดีครับ
我在等某年某月的某一天，某人出现。他不管多远多难，不顾一切到我身边。